สวัสดีครับพบกับทีเด็ดสกอร์สูงแรก บายจับนะฮะประจำวันที่ 10 กันยายนปี 65 นะครับ วันนี้ก็มีคู่ที่เด็ดสูงแรกอีก 1 คู่นะครับในรอบ 20:30 น.หรือว่า 2 ทุ่มครึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ บุญในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับระหว่างทีมบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ทีมสตุตการ์ดครับ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกเองนะครับอยู่อันดับที่3นะครับชนะ3เสมอ2มันยังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนสตุตการ์ดเองนะครับอยู่อันดับที่13เสมอ4แพ้1โอ้อันนี้ก็ยังไม่ชนะใครเลยเหมือนกันคิดว่าวันนี้ มาเจอกับบาเยิร์นด้วยคิดว่าบาเยิร์นน่าจะชนะนะครับแต่ว่าต้องไปดูผลงานที่พบกันนะครับผลงานที่พบกันล่าสุดเนี่ยบาเยิร์นก็เสมอ 2-2 นะครับชนะ 5-0 ชนะ 4-0 โอ้โหเจอกันทีไรนี้สกอร์สูงทั้ง3เกมเลยนะครับแล้วก็โดนบาเยิร์นหมดเลยนะฮะ ส่วนบาเยิร์นเองผลงานล่าสุดก็เพิ่งไปชนะอินเตอร์มา 2-0 นะฮะแล้วก็เสมอยูเนียนเบอร์ลินนะครับ 1-1 แล้วก็ ชนะวิกตอเรียโคโลนมา 5-0 นะครับโอ้โหฟอร์มดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับบาเยิร์นช่วงนี้นะครับแล้วก็มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกทั้ง3นัดเลยนะครับ ในส่วนของสตุตการ์ดเองนะฮะ ก็3นัดล่าสุดเองก็เพิ่งไปเสมอกับชาเก้มา 1-1 เสมอโคโลนมา 0-0 นะฮะชนะ เซนต์กัลเลนนะครับเด็กบอลกระชับมิตร 3-0 นะครับโอ้ก็ โอ้ยังฟอร์มยังไม่บอล ยังไม่เท่าไหร่นะฮะในลีกเองก็ยังไม่ชนะใครเลยสำหรับสตุตการ์ดนะครับ วันนี้ต้องมาลุ้นนะครับ ว่าจะสามารถมีสัก1ประตูได้ไหมกับบาเยิร์นนะครับ ในส่วนเรื่องของราคาเองนะครับ ราคาเนี่ย โอ้โหเปิดมาเนี่ยโอ้โหบาเยิร์นชนะนะครับแบบนี้ พู x1 x2 เนี่ยบาเยิร์นอยู่ที่ 1.1.17 นะฮะ ส่วนสตุตการ์ดเองอยู่โอ้จาก14เป็น15นะฮะ มีโอกาส <laughs> ที่บาเยิร์นนี่จะชนะแน่นอนนะครับถ้าราคาแบบนี้นะฮะส่วนราคาต่อเองนะครับต่อที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะฮะ โอ้ต้อง บาเยิร์นต้องมีทำประตูได้3ประตูนะฮะถึงจะชนะราคาต่อได้นะครับราคาน้ำก็ 0.89 แล้วก็ 1.01 เหมือนเดิมนะฮะ คิดว่าบาเยิร์นน่าจะชนะ 3-0 นะครับดูจากคู่นี้ แต่ว่าราคาสูงต่ำเต็มเกมไหลขึ้นจาก 3.75 เป็น4ลูก โอ้ถ้าราคาไม่เกิน4ลูกแล้วราคาบาเยิร์นแบบนี้และก็ราคาต่อแบบนี้นะฮะ น่าจะไม่ 3-0 ก็ 4-0 แล้วฮะ อย่างน้อยๆก็คงจะเป็น 2-0 3-0 4-0 นะฮะน่าจะประมาณนี้นะครับจากสกอร์ที่คาดไว้นะครับ ส่วนในครึ่งแรกนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ครึ่งแรกเนี่ยคิดว่า น่าจะมี 1-2 ประตูนะครับ ดูจาก ราคาแล้วนะครับ มันเปิดมาที่ลูกครึ่งครอบ2นะครับ ในครึ่งแรก แสดงว่าโอ้วันนี้น่าจะสกอร์สูงนะฮะอาจจะ 2 ลูก ดีไม่ดีอาจจะมี 3 ลูกที่ครึ่งแรกก็ได้นะครับถ้าราคาแบบนี้ แต่ที่แน่ๆก็คือน่าจะมี 1 ลูกในครึ่งเวลาแรกนะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะ แล้วเราต้องไปลุ้นกันนะครับ ในรอบ 20:30 นวันนี้ บอลเยอะนะฮะสำหรับวันเสาร์คงได้ดูแต่หัวค่ำนะครับ หัวค่ำแล้วก็คงไม่ดึกมากวันนี้บอลเยอะมากเลยครับ นะครับ 20:30 นครับ ระหว่างบาเยิร์นกับสตุ๊ตการ์ดครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ